สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ enjoy jeffy นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากินกันที่ร้านหมูทองย่างเกาหลีเราจะมาอัปเดตกันนะครับผมหมูให้เลือกมากมายทั้งหม่าล่าเบคอนเลยนะผมบอกเลยว่าร้านนี้นะของเยอะมากรวมทั้งกุ้งกับปลาหมึกด้วยนะครับผมคือกุ้งเนี่ยมาเสิร์ฟเรื่อยๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับด้านนี้แล้วก็สามารถทำ ส้มตำได้ด้วยนะผมทำส้มตำได้ใส่ปูปลาร้าไม่ใส่ปูปลาร้าทำได้เลยแล้วก็มีน้ำจิ้มทั้งน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มเผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดผมบอกเลยว่าน้ำจิ้มเผ็ดผมโคตรชอบอย่างเด็ดครับผมนี่ผมได้มาแล้วเรามาลุยมาจัดกันเลยดีกว่าผมกับ หมูกระทะย่างเกาหลีร้านหมูกระทะหมูทองในจังหวัดอ่างทองนั่นเองครับผมนี่เป็นไง โคตรน่ากินผมบอกเลยครับผมว่าโคตรอร่อยและน้ำจิ้มเนี่ยโคตรเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ สักคำไหมสักคำไหม พิกัดร้านนะครับไม่ยากเลยก็คือเส้นทางทางไปสวนน้ำอยู่ซ้ายมือนั่นเองนะครับผม อยู่บริเวณทางไปสวนน้ำหรือเรียกง่ายๆว่าซอยสินพลนะครับผมอยู่ด้านหลัง แบบพิกัดชัดเจนก็เยื้องๆกับโรงแรมอ่างทองนะผมซอยสินพลนะตรงเข้าไปได้เลยนะครับนี่ครับเราก็จะเจอร้านหมูทองย่างเกาหลีครับผมแล้วก็อย่าลืมน้ำเนี่ย refill ไปในตัวนะครับผมหัวละ189 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้เวลาของหวานกันแล้ว ว้าว สุดยอดกับอีกหนึ่งเมนูของทางร้านผมบอกเลยว่าสมมุติว่าเราไป1คนก็ได้1จานไปเยอะได้เยอะอันนี้จะได้สิทธิ์ละ1จานต่อ1คนนะครับผมแล้วก็นี่เลยเป็นเมนูที่สุดยอดของทางร้านเลยครับผมบอกเลยว่าตีนไก่โคตรเด็ดต้องมาลองให้ได้นะครับ หิวอีกแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่อง enjoy jeffy แล้วก็ทางเพจอ่างทองด้วยนะครับผมอย่าลืมเพจ enjoy jeffy ทาง Facebook ด้วยนะครับผมแล้วก็เพจอ่างทองทาง Facebook นะของผม enjoy jeffy ทาง YouTube นะครับยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะผมว่าเราจะทำคลิปอะไรต่อไปแล้วก็ไปร้านไหนดีนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปหรืออยากมีร้านไหนแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะผมใครที่สนใจถังทองเศรษฐีนะผมคนที่ดู YouTube อยู่ก็สามารถสั่งได้เลยนะผมสั่งมาเช่าบูชากันได้เลยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ